น้องพี่คนนี้ใครช่างไฟคนนี้
เขาพ่อ
ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะแต่ก็ยังสกปรกต้องล้างอยู่
ครับ
มันไม่เสียใจเลย
ให้กำลังใจพ่อพ่อพ่ออยู่ไหน พ่อพ่ออยู่ไหน
พ่อไม่อยากทำหรอกเอาจริงๆพ่ออยากนอนอยู่บนโซฟาแล้วก็ ดูซีรีส์
หลอดมันต้องใส่ตรงนั้น
อ๋อเมื่อกี้มันเป็นทางลาด
นานๆมีงาน
มันก็เลยเบาไง
ไม่เอาลูกไม่ไป
มันมีตัวหนักแหละ
นานๆโอ้ยน้องพีเก่งมากที่ไม่ได้น้องพีนะขออีกแค่นี้
บอยแบนด์ในตำนาน
ช่างไฟ
ช่างไฟ
ใส่หมวก
คิดราคาเท่าไหร่
มามี
อะไรลูก
มาไงมาไงมาไง
น้องพี่คนนี้ใครช่างไฟคนนี้
เขาพ่อ เอาสิ
มันเปิด
เอาลูกหมวกลูกมาใส่
ช่วยถามช่างไฟ ช่วยถามช่างไฟ
กันแดดนึกว่าแดดออก
โอ้โหมันกันได้ยังไงล่ะเนี่ย ปีกหมวก
ใส่หมวกเพื่อ
กันแดด
ก็อยากใส่ด้วย
ตอนแรกคิดว่าปีไม่ได้ปีนบันไดแล้วหมูนี้กลัวมันตกมา
มามีค่ะมามี
กันได้แค่ขี้ฝุ่นเท่านั้นแหละ
เราไม่แค่น่าสงสารเขาเพราะว่าเขาตายแล้ว ไม่แค่น่าสงสารเขาชื่อเชยมาบี
ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะแต่ก็ยังสกปรกต้องล้างอยู่
มันไม่เสียใจเลย
ให้กำลังใจพ่อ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 อยู่ไหน พ่อพ่ออยู่ไหน
พ่อไม่อยากทำหรอกเอาจริงๆพ่ออยากนอนอยู่บนโซฟาแล้วก็ ดูซีรีส์
สู้
กวาดพ่อพ่อลง
บอกว่าพ่อสู้
อุ้ยอย่างนั้นจะต้องเอาเบบีหลบก่อนเดี๋ยวมันเข้าตา
อันนี้มาสู้
ไม่รู้ไม่มีอะไรนะ
ก็นี่ไงป้าหนุ่มมากวาดอยู่นี่ไง
เฮ้ยอย่าเพิ่งสิเรามียังอยู่
ลงมาทางไหนวะเนี่ย
อะไรจะเอาอะไร
ไม่ว่าไปทำอะไร
กวาดพ่อพ่อลงนี่พ่อพ่ออยู่เพื่อ
มามี
พาลูกมาเดิน ข้างหน้าแล้วล่ะ
ข้างหน้าคือ
เดี๋ยวไว้ตอน
มีค่ะ
ไหนหลอด
หลอดมันต้องใส่ตรงนั้น เฮียโอ้ยเฮียแล้วนะ โทษทีนะ
ด่าเลยอ่ะไม่ได้ช่วยนะถอยหลังหนี
ปกติคนโดนไฟช็อตไม่น่าร้องดังขนาดนี้
ไม่ได้ร้อง
เราไม่ออก
อาจจะมีขาสั่นนิด
เอาไป ล้างไปล้าง
ถ้าปุ๊บมันเงียบกันแหละใช่ โดน
มามี
ๆอะไร
มามีเผื่อให้มาแรงกันนะมันเกิดตรงนั้น
เออ
ไอ้เนี่ยเหรอกวาดอ่ะ
ถึงไหม
ถึง พูดจริงไหม
น้องพี่ไม่รู้ว่ามันมีจิ้งจก
อุ้ยเร็ว
โอ้ยมันไม่มีแรงจะวิ่งแล้วพี่โน้ตจะไปช่วยมัน
ไปเร็วไปเร็ว ถือต้องนาน
ไม่เป็นไร
อุ้ย
ไปทางโน้นไปทางโน้น
ไปไหนอะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ย วิ่งไม่คิดชีวิตเลย
อะไรกันน่ะไม่แล้วเมื่อกี้
จิ้งจกมันเกาะอยู่ตรงปลายไม้กวาด
ห้ามตัดออก
แหมถ้าเธออยู่เธอก็กรี๊ดเหมือนกันเหรอวะ
นั่นน่ะไอ้ต้นอะไรไม่รู้มันเป็นวัชพืชป่ะดึงออกมาแล้ว
ไม่จุกไปตรงไหนแล้ววะ
ไม่นี่แค่เปลี่ยนหลอดไฟนะ
ออกมาทั้งบ้านเลย
กี่เรื่องกี่ราวเนี่ย
ย่าไปให้ใครกินอ่ะ
เอาไว้ฟาดเอาไว้ฟาด
โอ้โหมาอย่างนี้เลยเนี่ย พ่อต้องมีคอที่โผล่
เอาไว้ตีเด็ก
ไม่เอาเหรอ
มันเลยค่ะมันจะหยุดก่อนแล้ว
ไม่รู้เราบ้านอยู่แล้ว พ่อพ่อใช่สู้ๆบอกพ่อ
มันถ่ายยัง ไหนบอกพ่อพ่อสู้ๆหน่อย
อัญญาไปเชียร์พ่อก่อนเร็ว
ก็ไม่เลิกทำได้ไหม
อัญญา
อัญญาไปบอกพ่อพ่อก่อน
พ่อสู้ๆ
ไป พ่อไหน
พ่อสู้พ่อสู้
กระโดดด้วยกระโดดด้วย
พาพาซื่อซื่อพาพาซื่อซื่อ
เดี๋ยวพ่อพ่อ
พาซื่อซื่อพาพาซื่อซื่อพาพาซื่อซื่อ
ทำแล้ว
อัญญาเร็วพ่อพ่อสู้สู้ ให้เห็นของใหม่
อ๋อเดี๋ยวโดนน้องลูก
อ่ะป้านุชทำเลย
เอาออกก่อนเอาอัญญาออก
ถอยนะ
จะมีจิ้งจกออกมาจากไม้อีกไหมเนี่ย
ไปทางนู้น
น้องพี่มาหามามีลูก
เพราะว่าอะไร
เดี๋ยวมันปลิวเข้าตา เนี่ยมันร่วงลงมาเห็นไหม
ไปนู่นด้วย
พี่นุชเราต้องใส่แว่น
มันปลิวมาฝั่งนี้อยู่เนี่ย น้องพีหนี
โอเคมีอันเดียวเอง
เฮ้ยทำไมนกบินผ่านไปอ่ะ นกมาทำอะไรอยู่ตรงนั้น
นกไหน
นกไม่จะมาบินไปนู่นเลย
แต่จริงก็ไม่ต้องสตาร์ทรถก็ได้นะ แค่แบบว่า
ใช่เข็นออกมา
แค่เข็นออกมา
อันนี้งานปะ
แต่มันต้องใส่เกียร์ว่างอ่ะ
ใช่ไง
เข้าไปใส่หน่อยสิเราไม่อยากเปิดเข้าไปกลัวจิ้งจก
มามี
อ่ะจิ้งจก โอ้โห
เออ
อ๋อเออเมื่อกี้มันเป็นทางลาด
นานๆมีงาน
ทางได้มันก็เลยเบาไง
ไม่เอาลูกไม่ไป
มามีตัวหนักแหละ
นานๆโอ้ยน้องพีเก่งมากพี่ไม่ได้น้องพีนะถอยอีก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 
เฮ้ยเดี๋ยว
ถอยอีกพี่ออย
ถอยมาเดี๋ยวฉันดูให้ออยฉันดูให้
ไม่มันต้องเปิดประตูได้
ใช่ไงรู้แล้วไง น้องพีช่วยหน่อยเออน้องพีเก่งมากไปอีกไปอีก
เดี๋ยวเปิดประตูได้อยู่ป่ะเนี่ย เดี๋ยวเปิดประตูไม่ได้
อีกหน่อยนึง เออเป็นไงคะลูก น้องพีสนุกไหม
ทำไมเราต้องดันกับดันไปทางนั้นอ่ะเพราะว่าอะไร
เธอดึงเบรกมือยัง
สนุกไหมลูก น้องพีสนุกไหม
It's very very fun. It's the fun in the whole wide world. Wow!
อ่ะช่วยช่วยช่วยโอ้ยเก่ง โอ้ยโอ้ยโอ้น้องพีเก่งมากเลยทำอะไรอีกคะ อันนี้ขึ้นไปไหมลูก น้องพี น้องพีมาช่วยกัน อันนี้เธอยกไม่ได้ เธอยกไม่ได้
เอากล่องนี้ยกขึ้นไปไว้บนหลังคา ยกไหวไหม
ยกไหวไหม
ไม่ได้ถามโบนะ
ได้อ่ะน้ำโมช่วยอ่ะ one two three โอเค โอ้โห น้องพีทำนะเนี่ย
หนักกว่าเดิมอีก ไปแล้วลูก
พอแล้วลูก
ป้านุช
ไปช้อนป่ะ
ไปดูป้านุชสิ
พยายาม